รถ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับที่ออปชั่นผมคิดว่าจัดเต็มระดับแถวหน้าเลยนะครับ นี่เลยนะครับเจ้า MITSUBISHI TRITON นะครับตัวนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว Ultra นะครับเกียร์ออโต้ที่สำคัญนะครับเลขไมล์300 กิโลฟังไม่ผิดนะครับเจ้าคันนี้เลขไมล์แค่ 300 กิโลนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2025 รถจดทะเบียนปีนี้เลยนะครับมาดูกันนะครับว่าออปชั่นที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหน้าทั้งหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับกล้อง 360 นะครับตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับถ้าจะเป็นโตโยต้าก็จะต้องมีอยู่ในตัว High หรือตัว Rocco เท่านั้นนะครับแล้วก็อีซูก็จะต้องเป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะครับนี่เลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังนี่นะครับดันขึ้นดันลงที่สำคัญตัวนี้เขามีตัวดันหลังแบบนี้มาให้ด้วยอันนี้ผมชอบเลยนะครับเดินทางไกลๆตัวนี้นะครับใครที่ปวดหลังสามารถปรับดันหลังขึ้นมาได้นะครับภายในนะครับนี่แหละครับรถเลขไมล์300 กิโลต้องเบอร์นี้เลยนะครับออปชั่นนะครับ multi ที่พวงมาลัยมีมาให้ครบๆแบบนี้นะครับจอ 360 นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับตัวนี้เป็นตัว Quick Start แต่ว่าปุ่มสตาร์ทอยู่ไหนล่ะทีนี้เอามาอยู่ตรงนี้นะครับก็เหยียบเบรกปุ๊บกดสตาร์ทดูความล้ำความไฮเทคของหน้าปัดเขานี่เลยนะครับนี่เลยอย่างนี้นะครับ กล้อง 360 เป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่เลยนะครับ Navigator มีมาให้แล้วนี่เลยนะครับเป็นไงกล้องเขาชัดแบบแจ่มๆนะฮะดูนะฮะนี่จอเดิมทุกอย่างคือเดิมแอร์ดูนะครับเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับนี่นะครับปรับแอร์ทุกอย่างนะครับองศา อุณหภูมินะครับแยกซ้ายขวานะครับคนนั่งอยากจะร้อนอยากจะหนาวปรับได้เลยไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันนะครับแอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับออปชั่นแล้วบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆผมไปลองมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นคัสซีตัวใหม่ขับดีมากเลยตัวนี้รถสีเทานะครับนี่เลยรถเดิมๆโรงงานยางไม่ต้องห่วงนะครับเลขไมล์300 กิโลแม็กไลเนอร์มีมาให้แล้วเรื่องบรรทุกไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่เคยบรรทุกใดๆทั้งสิ้นนะครับเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นะครับกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยโฉมนี้ผมถือว่าหล่อเลยนะครับใครอยากได้เดิมๆแบบนี้ก็ได้หรือจะตกแต่งเพิ่มเติมโดยใส่ roll bar โป่งล้อเฮียหมูจัดให้ได้หมดนะครับราคาคันนี้ออกป้ายแดงอยู่ที่ล้านต้นๆนะครับวันนี้ SC Used Car ขายแค่ 759,000 เท่านั้นนะครับรถหล่อๆ ออปชั่นเต็มๆ อย่างนี้นะครับมาที่ SC Used Car พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเฮียหมูจัดให้ครับ